สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 13-19 กุมภาพันธ์ให้ฟังกันนะคะ ว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารกันก่อนแล้วกันค่ะ เริ่มจากช่อง 7 นะคะ คือละครเรื่องเพลิงไพรค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาออกอากาศเป็นตอนที่ 2 และ 3 ค่ะได้เรตติ้ง 3.7 และก็ 4.0 ค่ะ ส่วนทางช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องสะใภ้สายสตรองค่ะสำหรับตอนที่ 7 และ 8 ได้เรตติ้ง 2.9 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะ และละครทางช่องวัน 31 เป็นละครเรื่องมณีพยาบาทสำหรับตอนที่ 6 และ 7 ค่ะได้เรตติ้ง 1.6 และก็ 1.8 ค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องขวางทางปืนค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 15 และ 16 ได้เรตติ้ง 4.4 และก็ 4.5 ค่ะ และสำหรับละครเรื่องขวางทางปืนนะคะ คือวันพุธนี้ก็เสนอเป็นตอนจบแล้วค่ะ ส่วนละครเรื่องใหม่ที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะ โดยจะออกอากาศตอนแรกคือวันพฤหัสที่ 23 กุมภาพันธ์นี้แฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนทางช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องเพราะรักนะคะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 7 และ 8 ได้เรตติ้ง 1.9 และก็ 1.8 ค่ะ และละครทางช่องวัน 31 นะคะ ก็เป็นละครเรื่องพระนคร 2410 ออกอากาศเป็นตอนที่ 3 และ 4 ค่ะได้เรตติ้ง 1.6 และก็ 1.9 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะ เป็นละครเรื่องฮักหลายมายเลดี้นะคะ ออกอากาศทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์เสนอเป็นตอนที่ 10 และ 11 ค่ะ ได้เรตติ้ง 3.8 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะ ส่วนทางช่อง 3 นะคะ เป็นละครเรื่องที่สุดของหัวใจค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 13 14 และ 15 นะคะ ได้เรตติ้งที่ 3.9 3.2 และก็ 2.9 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 7 นะคะ เป็นละครเรื่องรักแท้แซ่บหลายออกอากาศเป็น 4 ตอนสุดท้ายนะคะ โดยได้เรตติ้งส่งท้ายอยู่ที่ 4.4 4.5 และ 2 ตอนสุดท้ายปิดไปด้วย 4.7 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะ และก็ตามมาด้วยละครชุดมาเรื่องหงส์ในกรงกาสำหรับตอนแรกค่ะ เปิดตัวมาด้วยเรตติ้ง 3.8 ค่ะในส่วนช่อง 3 นะคะ เป็นละครเรื่อง 18 มงกุฎสะดุดเลิฟ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ 16 ถึง 20 ค่ะ เรตติ้งสูงสุดที่ 3.1 ในตอนที่ 18 แล้วก็ 20 ค่ะ และสำหรับละครชุดใหม่นะคะ ที่จะมาออกอากาศต่อ ก็คือละครเรื่องป่านางเสือ เริ่มตอนแรกค่ะเย็นวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะและสำหรับละครที่ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ก็คือละครเรื่องเพื่อแม่แพ้บ่ได้ค่ะ ออกอากาศเป็นตอนที่ 26-30 ค่ะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.5 ในตอนที่ 30 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ และสำหรับละครที่จะมาออกอากาศต่อ ก็คือละครเรื่องข้าวเหนียวทองคำค่ะ โดยจะเริ่มออกอากาศตอนแรกเย็นวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาสรุปเรตติ้งประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ 13-19 กุมภาพันธ์ค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องที่สุดของหัวใจค่ะออกอากาศทางช่อง 3 นะคะได้เรตติ้ง 3.9 ในตอนที่ 13 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะคะ ก็คือละครชุดใหม่เรื่องเพลิงไพรออกอากาศทางช่อง 7 ค่ะได้เรตติ้ง 4.0 ในตอนที่ 3 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องขวางทางปืนออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.5 ในตอนที่ 16 ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำสัปดาห์นี้กันบ้างค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นละครชุดใหม่เรื่องหงส์ในกรงกาค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.8 ในตอนที่ 1 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องรักแท้แซบหลาย ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.7 ในตอนที่ 29 และก็ 30 หรือ 2 ตอนสุดท้ายนั่นเองค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องเพื่อแม่แพ้บ่ได้ค่ะ ออกอากาศทางช่องวัน 31 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.5 ในตอนที่ 30 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ